เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้มาดูเรื่องของการเลือกสมาชิกวุฒิสภาครับย้ำว่าเลือกนะ
อืม ครับ
ไม่ใช่เลือกตั้งให้ประชาชนเข้าคูหานะเป็นเลือกสวชุดใหม่
อืม ครับ
ซึ่งชุดปัจจุบันเนี่ยเขาจะหมดวาระในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้แล้วครับล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกาตามที่กกต.เสนอมาโดยจะมีการประกาศรับสมัคร 13 พฤษภาคมนี้
อืม
ส่วนการประกาศผลนั้นจะอยู่ในช่วงประมาณกรกฎาคมครับ
ครับ
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีท่านเห็นชอบตามที่กกต.เสนอร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสว ให้สามารถดำเนินการเลือกสวแล้วก็จัดทำร่างแผนเลือกสมาชิกวุฒิสภาโดยจะประกาศกำหนดรับสมัครในวันที่ 13 พฤษภาคมนี้ครับจากนั้นในวันที่ 9 มิถุนายนเนี่ยจะประกาศวันเลือกนะว่าเขาจะเลือกกันวันไหน สมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอนะในวันที่ 9 มิถุนายนจะรู้ว่าวันเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอเขาจะเลือกกันวันไหนวันเลือกสวระดับจังหวัดในวันที่ 16 มิถุนายนส่วนวันเลือกสวระดับประเทศวันที่ 26 มิถุนายนและกำหนดวันที่ประกาศผลการเลือกตั้งระดับประเทศทั้งหมดเนี่ย 2 กรกฎาคมนะครับโดยการเลือกสวครั้งนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งคาดว่าจะมีผู้สมัครไม่ต่ำกว่า 100,000 คนหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ใครจะไปรู้ครับซึ่งการเลือกสวชุดใหม่เนี่ยจะมีจำนวนลดลงเหลือ 200 คนเท่านั้นนะครับจากปัจจุบันมี 250 ภายใต้ระบบเลือกกันเองของแต่ละกลุ่มอาชีพรวม 20 กลุ่มแล้วก็เลือกแบบไต่ระดับจากระดับอำเภอสู่ระดับจังหวัดและระดับประเทศนอกจากนี้ยังให้มีการเลือกไขว้กลุ่มในแต่ละระดับด้วยขณะที่นายคารมพลพรกลางครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าคณะรัฐมนตรียังได้เห็นชอบการขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อรองรับค่าใช้จ่ายในการดำเนินการให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภารวมทั้งสิ้น 220 ล้านบาทครับโดยเป็นค่าใช้จ่ายที่สำนักงานกกต.ดำเนินการเองจำนวนหนึ่งจำนวนที่ว่าก็คือ 100 กว่าล้านบาทแล้วก็ค่าใช้จ่ายจากหน่วยสนับสนุนอื่นๆกว่า 120 ล้านบาทด้วยกันนะครับ
ครับ ก็ตรวจสอบคุณสมบัติดีๆนะครับ ใครอยู่ใน
ในเกณฑ์นะ
กลุ่มไหนอะไรยังไงมีเกณฑ์อย่างไรเพราะว่ามันต้องมีการรับรองกันด้วย
ครับ ใช่เขาตรวจคุณสมบัติ
และถ้า ไปตรวจแล้วว่าไม่ใช่เนี่ยมีความผิดนะ
นั่นสิ ต้องระมัดระวังนะครับ
นะครับดูกันดีๆนะครับเพราะว่ากติกาใหม่ที่เป็นการเลือกกันเอง
แต่ก็อยากมีส่วนร่วมเหมือนกัน
นะครับมีสอดส่องก่อนเพราะว่าตอนเราเป็นนักข่าว
ส่องดูตัวเองด้วยครับ
<laughs> เราเป็นนักข่าวเรามีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์
เขาบอกให้เราไปตรวจสอบด้วยนะ
ได้ครับ
ใช่ไหม
เพราะว่ามีหลายช่องทางเลยนะคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นตาสับปะรดเว็บไซต์หรือว่าโทรศัพท์มือถือ
ครับ
เหล่านี้คุณผู้ชมครับเราจะเลือกผู้ที่เป็นหนึ่งในกลไกในการบริหารประเทศ
ใช่
เป็นหนึ่งกลไกในการขับเคลื่อนประเทศดีกว่าไม่ใช่บริหารขับเคลื่อนประเทศก็คือสว
อยู่ฝ่ายนิติบัญญัตินะ
ศึกษากันดีๆคุณผู้ชมครับอีกไม่นานก็จะได้เห็นรูปร่างที่มัน มีขึ้นหลังจากที่มีการสมัครอย่างเป็นทางการ
ใช่ ครับ